วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดสำคัญริมแม่น้ำสุพรรณบุรี ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่พระปรางเจดีย์ประธานของวัด เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นชื่อเรื่องการขอขมากรรม ด้านหน้าทางเข้าพระปรางมีดอกบัวให้บริการฟรี พับกลีบจัดช่อไว้ให้เรียบร้อย ในเรื่องของการขอขมากรรมนั้น ไปขอขมาที่ไหนหากตัดไม่ขาด เขาบอกว่าให้มาที่นี่ สิ่งที่ต้องเตรียม ดอกบัวจำนวนแปดดอก โดยพับกลีบดอกบัวให้เห็นเกสร เทียนสีเหลืองจำนวนเก้าเล่ม ธูปจำนวนสามดอก มีบริการที่หน้าพระปราง กราบพระปรางสามครั้งก่อนเริ่มเวียน ตั้งนะโมสามจบ เดินเวียนรอบพระปรางสามรอบ พร้อมสวดอิติปิโส ในแต่ละรอบ เมื่อเวียนครบสามรอบแล้วให้ปักธูปและจุดเทียนตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพียงหนึ่งข้อ จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานหน้าพระปรางเพื่อขอขมากรรม โดยทางวัดมีบทให้ท่องครับ นอกจากนั้นยังสามารถเดินขึ้นไปไหว้ถึงข้างบนพระปราง ร้อนเท้านิดนึงนะครับ เพราะต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ทางขึ้น แต่เมื่อเห็นทิวทัศน์ที่มองลงมาจากด้านบนก็หายเหนื่อยหายร้อนกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีวิหารแฝดหลวงพ่อดำดี มาถวายน้ำอบขอพรกันได้ เจ้าหน้าที่ที่วัดแอบกระซิบทีเด็ดให้ครับ หลวงพ่อองค์ขาว ที่นั่งหันหลังให้พระปราง ให้มาขอพรได้หนึ่งข้อ เขาบอกว่าที่นี่เด็ด และอีกหนึ่งทีเด็ดครับ หลวงพ่อในวิหารเก่าใกล้เคียงกัน ไม่ควรพลาดในการมาขอพร และอย่างที่บอกไปครับ ใครขอขมากรรมที่ไหนแล้วไม่หายให้ลองมาที่นี่